เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิสาหกิจขนมทองเอกร้านกุลประคองค่ะ โดยมีสมาชิก 1. นางสาวมารินาอารี 2. นางสาวสรุมาศรีมา 3. นางสาวพชิตาทองยอด 4. นางสาวนุฟรียะมามะ
ก็ที่มาขนมไทยนะคะ มีความสัมพันธ์กับคนไทยมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ การทำขนมไทยต้องมีความประณีตประดิษฐ์ประดอยสวยงามค่ะ จุดเริ่มต้นขนมไทยมาจากถวายในวังออกสู่ชาวบ้าน เป็นการถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นค่ะ ดังนั้นเราทุกคนต้องอนุรักษ์ขนมไทยไม่ให้สูญหายก็คือ เราต้องหันมาบริโภคขนมไทยค่ะ ขนมไทยมีหลายชนิด แต่วันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับทองเอกค่ะ ทองเอกเป็นหนึ่งขนมมงคล9ชนิด ขนมมงคลนั้นจะใช้ในการนำประกอบเครื่องคาวหวานเพื่อถวายพระในงานมงคล ซึ่งทองเอกนั้นความหมายว่าการเป็นที่หนึ่ง ดังนั้นพวกเราเลยสนใจที่จะศึกษาขนมทองเอก ซึ่งเราได้ไปศึกษาข้อมูลจากร้านขนมไทยคุณประคอง ซึ่งป้าประคองเป็นอดีตพยาบาล แต่สนใจในด้านขนมไทย จึงได้ฝึกฝนด้วยตนเองจนได้จำหน่ายจนถึงปัจจุบันค่ะ
ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ 83 ถนนนางงาม ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา 90000 โทร 074 314 896 ID Line ชลาชัย Facebook ร้านกุลประคอง ชื่อหัวหน้าวิสาหกิจ คุณกุลประคอง ปุเวกิจ หรือป้าประคอง ชื่อที่อาจารย์สามารถติดต่อได้ คุณกุลประคอง ปุเวกิจ หรือป้าประคอง โทร 089 737 5529 รูปภาพประกอบของผลิตภัณฑ์ขนมทองเอกค่ะ อธิบายกระบวนการผลิต 1. เทแป้ง 1 กิโลกรัมใส่ภาชนะ 2. นำน้ำกะทิ 500 กรัม และน้ำตาล 500 กรัม ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน 3. ใส่ไข่ไก่ 15 ฟอง แล้วคนให้เข้ากันจนแป้งเหลว 4. เมื่อแป้งเหลวได้ที่แล้ว ให้กรองแป้งเพื่อไม่ให้เป็นก้อนค่ะ 5. นำแป้งที่กรองแล้วขึ้นไฟประมาณ 30 นาทีใช้ไฟกลาง คนจนแป้งเป็นก้อน 6. นำแป้งมาปั้นเป็นทรงกลม 7. นำแป้งเข้าตู้อบประมาณ 30 นาทีค่ะ 8. นำแป้งที่อบเสร็จแล้ว พักไว้ให้เย็น และ 9. นำขนมมาห่อใส่บรรจุภัณฑ์ค่ะ
งบต้นทุนการผลิตที่ถูกต้องนะคะ โดย 1. คิดจากค่าใช้จ่ายการลงทุนเริ่มแรก โดยนำราคาอุปกรณ์และเครื่องจักรมาหารจำนวนปี จะได้ราคารายปีเป็น 974.67 จากนั้นหารายปีเสร็จให้หาเป็นรายเดือน เอา 12 มาหารได้เท่ากับ 81.21 จะได้เป็นรายเดือน จากนั้นให้หาเป็นรายวันให้หารด้วย 30 จะได้ 2.70 ค่ะ คิดต้นทุนการผลิตนะคะ โดยมีวัตถุดิบทางตรงได้แก่ แป้งข้าวเหนียว น้ำตาลทราย น้ำกะทิ ไข่ไก่ โดยแป้งข้าวเหนียวจะใช้ 240 กรัม ราคาต่อหน่วย 48 บาท เท่ากับ 11,250 น้ำตาลทราย 140 กิโลกรัม ราคาต่อหน่วย 25 บาท เท่ากับ 3,000 บาท ไข่ไก่ 480 กิโลกรัม ราคาต่อหน่วย 37.50 เท่ากับ 18,000 บาท น้ำกะทิ 120 กิโลกรัม ราคาต่อหน่วย 60 บาท เท่ากับ 7,200 บาท รวมวัตถุดิบทางตรงทั้งหมดเท่ากับ 39,720 บาท หมายเหตุนะคะ แป้ง 1 กิโลกรัมใช้ไข่ไก่ 15 ฟอง ดังนั้นไข่ไก่ 15 ฟองเทียบเป็นกิโลได้ 2 กิโลกรัม ไข่ไก่ฟองละ 5 บาท ดังนั้นไข่ไก่ 15 ฟองก็จะตกราคา 75 บาท ถ้าไข่ไก่ 1 กิโลกรัมจะคิดได้ 35.5 บาท วัตถุดิบทางตรงที่ใช้ไปทั้งหมดเท่ากับ 960 กิโลกรัม ต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้ไป 39,720 สามารถผลิตขนมทองเอกได้จำนวน 3,600 กล่องต่อ 1 เดือนการผลิตค่ะ โดยคิดปริมาณวัตถุดิบต่อกล่องเท่ากับจำนวนวัตถุดิบทั้งหมดหารจำนวนกล่องคูณ 100 กรัม เท่ากับ 960 หาร 3,600 คูณ 100 กรัม เท่ากับ 26.67 กรัม ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงเฉลี่ยต่อกล่องหาได้จากต้นทุนวัตถุดิบรวมหารจำนวนกล่อง เท่ากับ 39,720 หาร 3,600 เท่ากับ 11.03 บาทต่อกล่อง 3 นะคะ หาค่าแรงทางตรง โดยมีพนักงาน 2 คน ได้วันละ 500 บาท เวลาทำการ 30 วันต่อเดือน ดังนั้นต่อเดือนจะเท่ากับ 30,000 บาทค่ะ ต้นทุนค่าแรงเฉลี่ยต่อกล่องหาได้จากต้นทุนค่าแรงงานรวมคูณจำนวนรอบต่อเดือนหารจำนวนกล่องเท่ากับ 1,000 คูณ 30 หาร 3,600 กล่องเท่ากับ 8.33 บาทต่อกล่อง 4 นะคะ หาค่าใช้จ่ายในการผลิต โดยหาได้ทั้งหมด 11,121.21 ค่ะ โดยมีวิธีคิดคือ 1 ค่าไฟฟ้าหาได้จากค่าไฟฟ้าต่อรอบคูณจำนวนรอบการผลิตเท่ากับ 30 บาทคูณ 30 รอบเท่ากับ 900 บาท ค่าน้ำประปา หาได้จากค่าใช้จ่ายต่อรอบคูณจำนวนรอบการผลิตต่อเดือนเท่ากับ 10 บาทคูณ 30 รอบเท่ากับ 300 บาท ค่าถุงบรรจุภัณฑ์ราคาต่อหน่วย คูณจำนวนการผลิตต่อเดือนเท่ากับ 1 คูณ 3,600 เท่ากับ 3,600 บาท กล่องบรรจุภัณฑ์หาได้จากราคาต่อหน่วยคูณจำนวนการผลิตต่อเดือนเท่ากับ 1 บาทคูณ 3,600 กล่อง เท่ากับ 3,600 บาท สติกเกอร์ผลิตภัณฑ์ หาได้จากราคาต่อหน่วยคูณจำนวนการผลิตต่อเดือนเท่ากับ 0.5 บาทคูณ 3,600 กล่อง เท่ากับ 1,800 บาท ค่าแก๊สหุงต้มต่อเดือนเท่ากับ 840 บาท และค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์เท่ากับ 81.21 บาทค่ะ 5 นะคะ หาต้นทุนการผลิตรวมโดยหาได้จากวัตถุดิบทางตรงเท่ากับ 39,720 บาท ค่าแรงทางตรง 30,000 บาท และค่าใช้จ่ายในการผลิต 11,121.21 รวมทั้งหมด 80,841.21 ค่ะ โดยคิดราคาต่อหน่วยได้เท่ากับ 22.46 บาทต่อกล่องค่ะ
ต้นทุนผลิตภัณฑ์เฉลี่ยต่อกล่องเท่ากับต้นทุนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหารจำนวนกล่อง เท่ากับ 80,841.21 หาร 3,600 กล่อง เท่ากับ 22.46 บาท ผลตอบแทน จากการสัมภาษณ์นางกุลประคอง ปุเวกิจ โอท็อปสี่ดาว 83 ถนนนางงาม ตำบลบ่อยาง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ร้านกุลประคองมีการตั้งราคาขายกล่องละ 50 บาท โดยปัจจุบันปริมาณกล่องละ 300 กรัม ปริมาณการขายของผลิตภัณฑ์ขนมทองเอกทั้งหมด 3,600 กล่องต่อเดือน ในกรณีศึกษานี้จะเทียบจำนวนการผลิต 1,000 กล่อง คูณ 50 บาท รายได้จากการขายประมาณ 50,000 บาทต่อเดือน จำนวนการขายขึ้นอยู่กับช่วงเวลา ดังนั้นจากข้อมูลข้างต้นสามารถวิเคราะห์รายได้จากการขายขนมทองเอก ต้นทุนการผลิต ต้นทุนขาย ค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าใช้จ่ายในการขาย และรวมถึงกำไรขาดทุนสุทธิของกลุ่มขนมทองเอกโอท็อปสี่ดาว ร้านกุลประคอง ดังงบกำไรขาดทุน ดังต่อไปนี้ กลุ่มขนมทองเอกโอท็อปสี่ดาวร้านกุลประคอง งบกำไรขาดทุนสำหรับระยะเวลา 1 เดือน สิ้นสุดวันที่ 31 มีนา 2566 ขาย 1,000 กล่องคูณ 50 บาท เท่ากับ 50,000 บาท หักต้นทุนขาย 1,000 กล่องคูณ 22.46 บาท เท่ากับ 22,460 บาท กำไรขั้นต้นเท่ากับ 27,540 บาท หักค่าใช้จ่ายในการขายเท่ากับ 0 บาท กำไรสุทธิ 27,540 บาทค่ะ 1. อัตราส่วนกำไรขั้นต้นต่อยอดขายเท่ากับกำไรขั้นต้นคูณ 100 หารยอดขาย เท่ากับ 27,540 คูณ 100 หาร 50,000 เท่ากับ 55.08% 2. อัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขายเท่ากับกำไรสุทธิคูณ 100 หารยอดขายเท่ากับ 27,540 คูณ 100 หาร 50,000 เท่ากับ 55.08% ค่ะ วิเคราะห์ต้นทุนการผลิตว่าสามารถลดลงได้อย่างไรบ้าง การลดต้นทุนการผลิตคือซื้อวัตถุดิบครั้งละจำนวนมากและหาร้านที่เป็นราคาส่งเพื่อลดต้นทุนในการผลิตให้น้อยลง และยังสามารถทำกำไรให้เพิ่มขึ้นด้วย เช่น แป้งข้าวเหนียวจากที่ซื้อเป็นกิโลกรัมแยกตามที่ทำ เปลี่ยนเป็นซื้อในจำนวนที่มากขึ้น อาจจะซื้อทั้งโหลหรือสั่งทีเดียวเป็นกระสอบ วัตถุดิบทางตรง แป้งจำนวนกิโลกรัม 240 ราคา 45 บาท ราคาวัตถุดิบ 10,800 บาท น้ำตาลทรายจำนวนกิโลกรัม 120 กิโล ราคา 22 บาท ราคาวัตถุดิบ 2,640 บาท ไข่ไก่จำนวนกิโลกรัม 480 กิโล ราคา 30 บาท ราคาวัตถุดิบ 14,400 บาท น้ำกะทิจำนวนกิโลกรัม 120 กิโล ราคา 60 บาท ราคาวัตถุดิบ 7,200 บาท รวมราคาวัตถุดิบทั้งหมด 35,040 บาทค่ะ วิเคราะห์ต้นทุนการผลิตว่าสามารถลดลงต่อค่ะ แป้ง 1 กิโลกรัมใช้ไข่ไก่ 15 ฟอง ดังนั้นไข่ไก่ 15 ฟอง เทียบเท่าเป็นกิโลกรัมได้ไข่ไก่ลดลง เหลือฟองละ 4 บาท จะคิดได้เป็น 15 คูณ 4 เท่ากับ 60 บาท เท่าไข่ไก่ 2 กิโลกรัม เมื่อเป็น 1 กิโลกรัมจะเท่ากับกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นทุนวัตถุดิบทางตรงเท่ากับต้นทุนวัตถุดิบรวมหารจำนวนกล่อง เฉลี่ยต่อกล่องเท่ากับ 35,040 หาร 3,600 เท่ากับ 9.73 ต้นทุนการผลิตรวม ต้นทุนผลิตภัณฑ์วัตถุดิบทางตรง ต้นทุน 35,040 ต้นทุนต่อกล่อง 9.73 ค่าแรงงานทางตรง ต้นทุน 30,000 ต้นทุนต่อกล่อง 8.33 ค่าใช้จ่ายในการผลิต ต้นทุน 11,121.21 ต้นทุนต่อกล่อง 3.10 รวมต้นทุน 76,161.21 รวมต้นทุนต่อกล่อง 21.16 ค่ะ ต่อนะคะ ต้นทุนผลิตภัณฑ์เฉลี่ยต่อกล่องเท่ากับต้นทุนผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหารจำนวนกล่องเท่ากับ 76,161.21 หาร 3,600 กล่องเท่ากับ 21.16 บาท จากการวิเคราะห์ลดต้นทุนสรุปได้คือราคาต้นทุนต่อกล่องเริ่มแรกคือ 22.46 บาท ต่อกล่องเมื่อปรับลดต้นทุนทางวัตถุดิบทางตรงคือลดราคาแป้งข้าวเหนียวจากกิโลกรัมละ 48 บาท เหลือกิโลกรัม 45 บาท ไข่ไก่จากกิโลกรัมละ 37.50 บาท เหลือกิโลกรัมละ 30 บาท ราคาน้ำตาลจากกิโลกรัมละ 25 บาท เหลือกิโลกรัมละ 22 บาท เมื่อคิดต้นทุนวัตถุดิบแล้วจะคิดได้เท่ากับ 21.16 บาทต่อกล่องค่ะ สำหรับวันนี้กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้ ขอบคุณค่ะ